ค่ะ วันนี้ก็มานำเสนอที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะคะ ซึ่งเจ้าของบอกให้ช่วยขายนะคะ ก็ ที่ที่ แนวก็ ตรงต้นกล้วยนะคะ ตรงต้นกล้วยแล้วก็ทั้งหมดก็ตรงที่ปลูกข้าวโพดแปลงนี้นะคะ เป็นที่ของแปลงนี้นะคะ จำนวนสี่ไร่โฉนดนะคะโฉนดพร้อมโอน แล้วก็นี่คือทางเป็นคอนกรีตนะคะ เป็นคอนกรีตโน่นที่โน่นคือถนนถนน ถนนใหญ่นะคะ ที่ว่าจะวิ่งไปออกไป พุน้ำร้อนได้นะคะ ออกไปพุน้ำร้อนได้ เส้นด่านมะขามเตี้ยเขาเรียกว่า ไปพุน้ำร้อนได้ ไปวัดหนองยาป้องอะไรประมาณเนี้ย ที่เห็นนั่นก็คือกอไผ่นะเป็นห้วยลำพชีนะคะ เป็นห้วยลำพชี แล้วก็แปลงด้านข้างที่ปลูกข้าวโพดก็เป็นญาติพี่น้องกันนะคะ ค่ะ แต่ว่าแปลงนี้ขายนะคะ แปลงดงอ้อยก็ของท่านอื่นนะคะ แปลงที่จะขายคือที่แปลงที่ปลูกข้าวโพดนี่แปลงเดียวนะคะ ใครสนใจสะสมที่ดินก็ซื้อไปได้นะคะ ที่ดินมีอนาคต ดินดำน้ำดีนะคะ โอเคนะคะ สนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะคะ